สวัสดีครับ มาพบกับช่องบารมีหลวงปู่นะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมาให้ชมกัน เป็นเหรียญรุ่นมหาโภคทรัพย์นะครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปั๋ง จังหวัดเชียงใหม่ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ไปดูเหรียญกันครับ สำหรับด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีชื่อรุ่นนะครับ มหาโภคทรัพย์นะครับ แล้วก็เป็นคาถานะครับ นาชาลิตินะครับ เหรียญรุ่นนี้จะต่อโค้ดนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ผมก็ยังไม่เคยเจอเก๊นะครับ ท่านใดพบเจอก็สามารถเช่าเก็บไว้ได้นะครับ เรามาดูขอบกันครับ ตัวตัดตัวนี้นะครับ ก็จะชัดเจนนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ มีหลายตัวนะครับ ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ สำหรับตัวตัดนะครับ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาให้ชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ